ลักษณะธุรกิจ กิจการ CPAC ได้ขยายการบริหารเพื่อให้ครอบคลุมมากขึ้น ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้ามากขึ้น ด้วยการให้คำปรึกษาแนะนำและการบริการที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างทั้งหมดอย่างครบวงจร ตั้งแต่เรื่องของคอนกรีตที่ CPAC มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว ต่อยอดไปถึงงานโครงสร้างซ่อมแซม ต่อเติมดูแล ที่สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการทุกรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างที่ครบจบทุกความต้องการ การนำแนวคิดดิจิทัลมาใช้ในองค์กร CPAC มุ่งเน้นเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมการก่อสร้าง พร้อมเชื่อมโยง Ecosystem ตอบโจทย์ทุกรูปแบบการก่อสร้าง การสร้างแบรนด์เพื่อเป็นตัวกลางเชื่อมโยงระหว่าง Stakeholder and Ecosystem ที่เกี่ยวข้องในงานก่อสร้าง เพื่อยกระดับการก่อสร้างให้ก้าวขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการ Turn Waste to Wealth เพื่อส่งมอบคุณค่าให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในงานก่อสร้างให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน โดยเน้นเทคโนโลยีดิจิทัลพร้อมสร้างนวัตกรรมตามวิสัยทัศน์การดำเนินธุรกิจ CPAC Drone Solution หนึ่งในเทคโนโลยีที่ CPAC ให้บริการงาน บินถ่ายภาพทางอากาศด้วยเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับหรือโดรน และประมวลผลครบวงจร ครอบคลุมพื้นที่ให้บริการทั่วไทย โดยผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย CPAC Drone Solution เหมาะกับใคร 1. งานสำรวจรังวัดจัดทำแผนที่ภูมิประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเหมืองแร่และโรงโม่ 2. งานสำรวจพื้นที่โครงสร้างการก่อสร้าง เพื่อใช้วางแผนออกแบบผังโครงการ 3. งานสำรวจภูมิประเทศโครงการ เพื่อวิเคราะห์ทิศทางการไหลของน้ำ 4. งานสำรวจประสิทธิภาพแผงโซลาร์เซลล์ด้วยกล้องตรวจจับความร้อน 5. งานตรวจสอบพื้นที่ซ่อมบำรุงยากต่อการเข้าถึง หรือพื้นที่เสี่ยงอันตราย
Customer Value 1. ลดระยะเวลาและแรงงานในการสำรวจหน้างานลง 50-70% เมื่อเปรียบเทียบกับการสำรวจวิธีดั้งเดิม 2. เพิ่มประสิทธิภาพการก่อสร้างตั้งแต่ประเมินต้นทุน ระยะเวลาในการก่อสร้าง วางแผนลดของเสียจากการก่อสร้างได้อย่างแม่นยำ รวมถึงติดตามความคืบหน้าแบบเรียลไทม์ ช่วยลดความผิดพลาดและสูญเสียในการก่อสร้างได้อย่างรวดเร็ว 3. ลดอันตรายจากการทำงานในพื้นที่เสี่ยง พื้นที่ที่เข้าถึงได้ยาก หรือพื้นที่ที่เครื่องจักรทำงานอยู่ ข้อเสนอเพื่อการพัฒนาหรือปรับใช้กับหน่วยงานภาครัฐ 1. ภาครัฐควรใช้โดรนในการสำรวจพื้นที่เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ แล้วปรับปรุงพื้นที่ของโครงการต่างๆ เช่น ถนน 2. ภาครัฐควรนำโดรนมาสำรวจภูมิประเทศ หรือพื้นที่ที่เข้าถึงยาก 3. ภาครัฐควรใช้โดรนในการวิเคราะห์ทิศทางน้ำไหลยามเกิดอุทกภัย หรือการทำฝาย สรุป บริษัทผลิตภัณฑ์และวัตถุก่อสร้าง จำกัด ในเครือ SCG ส่งเสริมให้มีการใช้ปูนซีเมนต์อย่างแพร่หลายในประเทศ ผ่านการผลิตเป็นสินค้าคอนกรีตประเภทต่างๆ ต่อยอดไปถึงงานโครงสร้าง ซ่อมแซม ต่อเติม ดูแล ที่สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้าง โดยมุ่งเน้นเทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรมการก่อสร้างด้วยนวัตกรรม ซีแพค โดรน โซลูชั่น นวัตกรรมการประเมินพื้นที่ การบินสำรวจหน้างานด้วยเทคโนโลยีการบินโดรนพร้อมผู้เชี่ยวชาญที่จะนำข้อมูลมาวิเคราะห์และออกแบบผังโครงการ ลดระยะเวลาในการสำรวจ ให้การก่อสร้างมีความผิดพลาดน้อยที่สุด